สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้มาดูสูตรเด่นล่างนะคะ เป็นสูตรเบาๆสมองบ้างนะ มาเช็คดูเนาะว่าตัวเลขที่เราชอบจะมีอยู่ในสองตัวนี้หรือเปล่านะคะอ่ะประมาณนี้แล้วกัน เริ่มตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะ งวดที่หนึ่ง ใช้แค่ร้อยบนบวกสองมีค่าเท่ากับ x บวกหกนะคะ อาจารย์จะลองทำให้ออกตั้งแต่งวดที่ออกหกเจ็ดนะ อันนี้จะย้อนไปหนึ่งงวดนะคะ ก็คืองวดที่ออกหนึ่งหนึ่งลองไล่ดูนะคะหนึ่งหนึ่งร้อยบนก็คือหกเจ็ดนะร้อยบนนะคะ เลขสี่บวกกับสองเป็นหก หกบวกกับหกก็เป็นสิบสองงวดแรกเลยค่ะ ออกหกเจ็ดนี่นะคะ อันนี้บวกหกนะ อันนี้สองคงที่ แล้วได้ที่หกเจ็ดตามนี้เลยค่ะหกเขียนเสร็จแล้วใส่มันจะเลอะๆหน่อยนะต่อมางวดที่สอง ตรงที่ออกหกเจ็ดร้อยบนเลขสี่อ่าพัดลมปิวกระดาษหกเจ็ดนะ ตรงหนึ่งอันนี้ตรงเลขเจ็ดนะอาจารย์เขียนเลขผิดนะ เปิดเลยไปข้ามไปหน้าหนึ่ง เอาเจ็ดนะ บวกกับสองเป็นเก้า เก้ากับหกก็เป็นสิบห้าเมื่อต่อหกเจ็ดก็ออกมาที่เก้าหนึ่งต้องเอาอย่างลบทับไว้นะ เข้าเลขเก้า เดี๋ยวทำไปสักสองสามงวดแล้วค่อยใส่สีแล้วกันงวดที่สามตรงที่ออกเก้าหนึ่ง ออกมาที่สี่เจ็ดแปดนะสามตัวบนเอาหลักร้อยที่เป็นเลขสี่ แล้วก็เอาบวกกับสองก็ได้ล็อกเดิมนะหก หกกับหกก็เป็นสิบสอง จากเก้าหนึ่งแล้วเป็น สี่หกนะคะ สี่หก เข้าหลักหน่วย สี่หก หลักร้อยก็คือเลขแปดนะออกมาที่แปดหนึ่งสอง แปดบวกกับสองเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกหกนะศูนย์บวกหกได้หก ออกมาที่หกหก ต่อมาจาก หกหกหลักร้อยคือสองศูนย์สอง ก็เอาเลขสองมา สองบวกสองเป็น สี่บวกหกเป็นสิบ หกหกแล้วก็สี่สี่ เลขสี่นะ เอาที่หน่วยก็ได้หรือที่สิบก็ได้ อันนี้ก็เหมือนกันนะหกหก ต่อมางวดที่หกนะคะงวดที่หกตรงที่ออกสี่สี่หลักร้อยก็เลขสี่ ตรงนี้ออกสี่สี่หกนะเอาสี่บวกกับสอง สี่บวกกับสองก็เป็นหก หกบวกกับหกก็เป็นสิบสอง ได้หกกับสองออกอะไรหกสาม หกสามนะ ประมาณนี้แล้วกันถึงงวดที่แปด หกสามเรามาดูหลักร้อย เก้าห้าหนึ่งเอาเลขเก้า บวกสองเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด จากหกสามก็เป็นหนึ่งสี่ เดินดีนะแค่ แค่สองตัวเองแล้วก็สูตรก็ง่ายๆเลยเอาเก้า เก้า หนึ่งสี่ก็เก้าเหมือนเดิม เก้าบวกกับสอง อันนี้ออกมาเก้าเก้าศูนย์ เก้ากับสองก็เป็นสิบเอ็ดหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งกับเจ็ดออก เก้าหนึ่ง พอเก้าหนึ่งหลักร้อยก็ศูนย์เก้าเจ็ดใช่ไหมเอาเลขศูนย์บวกกับสอง ศูนย์บวกกับสองก็ได้ ศูนย์บวกสองได้ สอง สองบวกหกก็เป็นแปด เก้าหนึ่งแล้ว แปดห้า โอเค อ่ะ แปดห้า อ่ะ ตามนี้เลย เก้าหนึ่ง สี่หก หกหก สี่สี่ หกสามอ่าหกสาม หนึ่งสี่ เก้าหนึ่ง แปดห้า สองตัวเดินดีนะ ใครจะอิงสูตรนี้ก็ได้นะ หาสูตรเด่นที่มันไม่ชนกัน มาก็ได้นะ ไม่แน่ใจนะว่างวดนี้จะเบิ้ลด้วยเปล่านะคะ อ่ะตอนนี้ เราก็ไล่มาหมดแล้วนะ ตามนี้เลยหกเจ็ดอะไร ที่เรามาทำงวดงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้ว ออกมาแล้วแปดห้าทีนี้หลักร้อยก็คือเลขเจ็ด เจ็ดบวกสอง เป็นเท่าไหร่เก้า เก้ากับหกก็เป็นสิบห้า เราก็ออกมาที่ แปดเก้า แปดเก้าก็เข้าที่เลขเก้า แล้วก็ทำอีกงวดหนึ่งเลยเดี๋ยวก็ใส่สีตรงนี้นะ ทีนี้หลักร้อยก็คือเลขห้า ห้าสี่สี่เราเอาห้าเอาหลักร้อยมาบวกกับสองทำเหมือนเดิมห้ากับสองก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับหกก็เป็นเป็นสิบสาม ตามนี้เลย แต่จะเอาตัวไหนแนวทางของเขามันชอบมาข้างหน้านะ ชอบมาข้างหน้าแต่เลขที่เราทำได้มันจะเก่งที่เลขสาม เก้า เลขสามจะมาหรือเปล่า หรือจะเป็นเลขเจ็ด หรือจะหลุดอ่า มีอยู่สามอย่างเนี่ยเนาะมาไม่มา ค่ะ แนวทางมันก็ชอบมาข้างข้างหน้านะคะตามตามหลักแล้วมาข้างหน้าเยอะเลยนะคะแทบทุกงวดเลยก็ว่าได้นะคะก็คือแนวทางของเลขเจ็ดนะคะ วันนี้จะมีเลขเจ็ดหรือเปล่านะคะเลขเจ็ด จะเจ็ดอะไรนะ หรือว่าจะสามอะไร แนวทางของ สองตัวเดินดีนะคะท่านผู้ชม มีอีกหนึ่งสูตรนะเดี๋ยวอาจารย์จะวางให้นะเดี๋ยวจะแยกวางนะคะไม่วางด้วยกันจะสอนแบบนี้เลยจะได้จำได้ด้วยนะ เนี่ยเจ็ดกับสามเนี่ยถ้าแนวทางของหลักสิบที่เราทำมาสองสูตรนะอาจารย์สอนไปแค่สูตรเดียวนะเพราะว่าสองสูตรนี้มันบวกแล้วมันได้เลขเดียวกันคือเลขสองกับเลขสามและอีกสูตรหนึ่งจะได้หนึ่งกับสามคือแนวทางของเลขคี่สำหรับงวดนี้ถ้าเราชอบเลขสามก็ สูตรนี้ก็มีเลขสามนะคะถ้ามันหลุดก็จะอาจจะเป็นเลขเจ็ด แต่ถ้าใจอาจารย์ชอบเลขสามมากกว่านะคะว่าเดือนมกรานะคะถ้าเป็นเลขเด่นประจำเดือนของมกราจะเป็นที่เลขสามนะคะเด่นของเดือนนะ อาจารย์จะจดไว้ทุกเดือนเลยนะไม่ทราบว่าจดไว้ที่เล่มไหนนะ เดี๋ยวเดือนมกรา ไม่ใช่เล่มนี้ เขาเรียกว่าเลขเด่นประจำเดือนนะ เลขเด่นคือว่าดาวเดือนนะคะดาวของเดือนแต่ละ ดาวเด่นของแต่ละเดือนนะคะท่านผู้ชมมันจะ มี เลขให้เฉพาะเป็นงวดงวดไปเออเป็นเดือนเดือนไปนะคะเดือนไหนเลขอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเดือนเนี้ยมกราคมเนี่ยมันจะเป็น เลขเดือนจะเป็นเลขสาม ถ้าไม่มาล่างก็ต้องอยู่บน น่าจะอยู่นะไม่น่าจะหลุดนะคะ ตามนี้แหละเนาะ แต่อาจารย์เนี่ยมีทุกเดือนเลยนะคะตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามีนาเดี๋ยววันหลังว่างๆจะวางให้แล้วก็ให้แคปหน้าจอไว้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไง มันจะเข้าจริงหรือเปล่าเงี้ย อันนี้นะคะสำหรับ ท่านผู้ชมนะคะที่กดติดตามช่องอาจารย์ก็ขอบคุณมากเลยเนาะ Me De Channel นะคะ อย่างนี้จะรอผลอยู่ว่าสองตัวนี้จะมีมาให้เห็นหรือเปล่านะคะเราก็ชอบที่ เลขสามถ้าอาจารย์ชอบเลขสามบางทีมันก็มาเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมต้องระวังด้วยนะคะเลขที่อาจารย์ชอบบางทีมันก็ไม่ค่อยมานะ อ่ะ แล้วก็ทำไปตามสูตรนะแล้วสูตรอื่นอิงอิงมันด้วยนะคะไม่ใช่ใช้สูตรนี้สูตรเดียวอ่ะอันนี้เป็นสูตรถ้าระยะ สิบเอ็ดงวดเนี่ยสิบ สิบเอ็ดงวดแล้วเลขแค่สองตัวนี้ก็ก็ยังน่าสนใจอยู่นะคะ อยากทำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะอาจจะมีอีกสักสูตรหนึ่งนะเป็นสูตรเด่นแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูหลักหน่วยล่างเลยนะคะว่าจะได้อะไรถ้าแนวทางแบบนี้นะ สูตรนั้นนะมันจะระบุให้เลยว่าหลังจากที่หลุดแล้วมันจะชอบมาที่หลักหน่วยนะคะแต่ถ้ามันก็เคยมาที่หลักสิบมันก็ไม่แน่นะคะเดี๋ยวลองดูที่ตัวเลขเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเด่นล่างแบบสองตัวมาตัวนะคะหรือ ถ้าเป็นกรณีเบิ้ลมันจะมาแต่ว่าแนวทางที่ทำเนี่ยมันไม่มาด้วยกันเลยนะคะมันมาแค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกสามจะสามอะไรก็ว่าไปนะจะเป็นสามหนึ่ง สามแปดอะไรก็ว่าไป เราเอาสามไปจับกับครบล่างที่มีอยู่ก็ได้แนวทางครบล่างที่ทำได้สำหรับงวดนี้ไม่มีเลขแปดนะคะแนวทางมีเลขหนึ่งเลขสามอะไรแบบนี้มีประมาณหกตัวนะตัดห้าออกไปใครไม่ตัดก็ได้นะเพราะว่าจระเข้ฟาดหางมันก็เคยหลุดนะ อ่ะตามนี้นะ ดูแค่นี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็น เด่นล่างนะคะแบบสองตัวเดินดีเช่นกันนะคะระยะประมาณก็หลายงวดอยู่แล้วก็หลุดไปหนึ่งงวดพอหลุดปุ๊บกลับมาจะเดินที่หลักหน่วยทุกงวดเลยนะคะอยากชมก็กดติดตามนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะอาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ